วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ที่มีความโดดเด่นทั้งในด้านการออกแบบ ความสามารถและการใช้งานในหลากหลายภารกิจเฮลิคอปเตอร์ที่ได้รับความนิยมจากหน่วยงานรัฐบาล หน่วยกู้ภัยตลอดจนกองทัพหลายประเทศทั่วโลก นั่นคือ Eurocopter AS365 Dauphin เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท Eurocopter ซึ่งในปัจจุบันคือ Airbus Helicopter AS365 Dauphin หรือชื่อเต็มว่า Dauphin ซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่า โลมา และชื่อก็สะท้อนถึงความเร็วความคล่องแคล่วและความสวยงามในการบินได้เป็นอย่างดี AS365 เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่ในกลุ่มเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลาง ใช้เครื่องยนต์ 2 เครื่องมีระบบโรเตอร์ที่มีเสียงเบาและมีประสิทธิภาพสูง ออกแบบมาเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทั้งบนบกและในทะเลไม่ว่าจะเป็นการค้นหาและกู้ภัย การขนส่งผู้โดยสาร VIP การลาดตระเวนทางทะเลหรือภารกิจของกองทัพ AS365 Dauphin เริ่มทำการบินครั้งแรกในปีค.ศ. 1975 และได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มีหลายรุ่นย่อยที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานที่แตกต่างกัน หนึ่งในรุ่นที่โด่งดังคือ AS365N2 และ AS365N3 ซึ่งมีสมรรถนะสูงขึ้นและสามารถปฏิบัติการได้ในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงหรือความสูงจากระดับน้ำทะเลมาก สิ่งที่ทำให้ AS365 Dauphin โดดเด่นอย่างมาก คือเทคโนโลยีของโรเตอร์หางที่เรียกว่า Fenestron ซึ่งเป็นโรเตอร์หางที่อยู่ภายในท่อ ช่วยลดเสียงลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือและผู้โดยสาร โดยเฉพาะในพื้นที่แคบหรือเมืองที่มีประชากรหนาแน่น ด้านความสามารถในการบิน AS365 Dauphin มีความเร็วสูงสุดประมาณ 306 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รัศมีการบินอยู่ที่ประมาณ 827 กิโลเมตร และสามารถบินต่อเนื่องได้เกิน 3 ชั่วโมงทำให้มันสามารถใช้งานได้ทั้งภารกิจระยะสั้นและระยะไกล ในด้านความปลอดภัยและความสะดวกสบาย ห้องโดยสารของ AS365 ถูกออกแบบมาให้มีความกว้างขวาง และสามารถติดตั้งที่นั่งได้ถึง 11 ที่นั่งรวมถึงสามารถติดตั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ หรืออุปกรณ์ค้นหาได้ตามลักษณะงาน พื้นที่ด้านในสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของลูกค้า หนึ่งในตัวอย่างการใช้งานที่น่าสนใจของ AS365 Dauphin คือหน่วยกู้ภัยและหน่วยค้นหาในหลายประเทศ เช่นในฝรั่งเศสใช้สำหรับภารกิจค้นหาและกู้ภัยทางทะเล หรือในสหรัฐอเมริกาใช้กับหน่วยงานตำรวจ และในประเทศไทยเองก็มีการใช้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ในหลายภารกิจ ทั้งในราชการและเอกชนเช่นหน่วยกู้ภัยชายฝั่งการขนส่ง VIP หรือแม้แต่ในการเดินทางของหน่วยงานรัฐบาล สำหรับการซ่อมบำรุง AS365 ได้รับการออกแบบมาให้สะดวกต่อการตรวจสอบและบำรุงรักษา ชิ้นส่วนหลักสามารถเข้าถึงได้ง่าย และมีความทนทานสูงซึ่งลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาได้เป็นอย่างมาก ในแง่ของความคุ้มค่า AS365 Dauphin ถือเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ให้สมรรถนะสูงเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่าย ทั้งในการซื้อและการดำเนินการใช้งาน ทำให้หลายองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนยังคงเลือกใช้จนถึงปัจจุบัน แม้จะมีเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ออกมาแล้วก็ตาม หนึ่งในจุดเด่นอีกอย่างของ AS365 คือความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในสภาพอากาศที่เลวร้าย เช่นการบินในสภาพอากาศหนาวเย็นมีหมอกหรือฝนตกหนักด้วยระบบนำทางและระบบควบคุมการบินอัตโนมัติที่ทันสมัย ช่วยให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ยังสามารถลงจอดบนดาดฟ้าอาคาร หรือเรือได้อย่างง่ายดายทำให้เหมาะสมกับภารกิจที่ต้องการความยืดหยุ่นสูง รวมถึงสามารถดัดแปลงให้ใช้งานแบบเร่งด่วนในภารกิจพิเศษได้ทันที ปัจจุบันแม้จะมีเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้น แต่ AS365 Dauphin ก็ยังคงถูกใช้งานอย่างแพร่หลายทั่วโลก และยังได้รับการอัปเกรดระบบต่างๆ เพื่อยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้น เช่นการติดตั้งระบบนำทางด้วยดาวเทียม ระบบสื่อสารดิจิทัล และการปรับปรุงห้องนักบินให้เป็นแบบ Glass Cockpit ซึ่งใช้หน้าจอดิจิทัลแทนมาตรวัดแบบเข็ม ความสวยงามของ AS365 Dauphin ไม่ได้อยู่แค่รูปร่างภายนอกที่โฉบเฉี่ยวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงวิศวกรรมการออกแบบที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด ทั้งด้านอากาศพลศาสตร์ ความสบายของผู้โดยสาร และความสามารถรอบด้านของเฮลิคอปเตอร์ ทั้งหมดนี้ทำให้ Eurocopter AS365 Dauphin เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก และยังคงเป็นที่ต้องการของหน่วยงานทั่วโลกในหลากหลายภารกิจ ด้วยความน่าเชื่อถือความอเนกประสงค์และประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่า 40 ปี ถ้าคุณกำลังมองหาเฮลิคอปเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งภารกิจราชการ หน่วยกู้ภัยหรือแม้กระทั่งภารกิจส่วนตัว AS365 Dauphin คือตัวเลือกที่ควรพิจารณาอย่างยิ่ง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Eurocopter AS365 Dauphin เฮลิคอปเตอร์ที่รวมความสามารถความงามและความปลอดภัยไว้ในลำเดียวหากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Top Trending Car เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดพิเศษเกี่ยวกับยานพาหนะที่น่าทึ่งจากทั่วทุกมุมโลก